My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว จะเร็วไปไหน ชมเครื่อง ม็อกอัป iPhone 13 รุ่นต้นแบบที่สร้างด้วยเครื่องพิมพ์ สาม มิติ วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลที่ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จะเร็วไปไหน ชมเครื่อง ม็อกอัป iPhone 13 รุ่นต้นแบบที่สร้างด้วยเครื่องพิมพ์ สาม มิติ มาโคทาการะ เว็บไซต์ของประเทศญี่ปุ่น ที่ได้รวบรวมข้อมูลและข่าวลือต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Apple ได้แชร์ภาพเครื่อง ม็อกอัป ของ iPhone 13 สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นต้นแบบ ซึ่งอ้างว่าได้รับมาจาก Alibaba ทางมาโคทาการะได้กล่าวว่า iPhone 13 อาจมีหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว และมีส่วนเว้าด้านบน หน้าจอสำหรับติดตั้งกล้อง To Dev ซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้ว่า Apple อาจกำลังทดสอบเทคโนโลยี ยู พี เอส Under Panel Sensor อยู่ในขณะนี้ ปลอ ยู พี เอส Under Panel Sensor เป็นเทคโนโลยีการติดตั้งกล้องไว้ภายใต้กระจกหน้าจอของ Samsung ซึ่งได้รับการเปิดเผยภายในงาน Samsung โอ แอล อี ดี Forum ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบแปด และต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ทาง Oppo ก็ได้เปิดตัวเทคโนโลยี ยู เอส ซี Under Screen Camera ที่เป็นการติดตั้งกล้องไว้ภายใต้หน้าจอเช่นกัน นอกจากนี้กล้องหลังก็ยังได้รับการจัดเรียงที่แตกต่างออกไปในรูปทรงกากบาท และด้านหลังตัวเครื่องก็มีพอร์ต ยู เอส บี ซี ด้วย อย่างไรก็ดี มาโคทาการะเชื่อว่านี่เป็นเพียงหนึ่งในดีไซน์ของ iPhone 13 รุ่นต้นแบบที่กำลังได้รับการพัฒนาอยู่ในขณะนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าตัวเครื่องจริงอาจมีรายละเอียดแตกต่างไปจากนี้ ยังไงต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel จะจัดทำคลิปวิดีโอให้ติดตามชมกันอีกครั้ง หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ อย่าลืมกดถูกใจ หรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ